ไอ้ฮอปฟอนจังหวัดด้วย
ผมผมชอบพี่มาก
ไม่ใช่ คนนี้อยู่พี่
อยู่ทางนี้ มารอก่อนนะเดี๋ยวป้าร้องเพลงหนึ่งก่อนโอเคไหม
อ๋อ
โอเคไหมคะเดี๋ยวป้าร้องก่อนนะร้องเพลงเดียว อะไรนะ โอเครอตรงนั้นแหละ
อ่า
เดี๋ยวป้าร้องก่อนเพลงมาขาเสร็จแล้วค่ะมามา มาเร็ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รักเธอ
รักใครรักใคร
เทให้ทั้งหัวใจ
อันนั้นนั้น ถ้าผมไม่เล่นมุกคุณอย่าเล่นมุกกับผมได้ไหม ขอบคุณค่ะ
โอ้คือบอกตาหักเถอะวะ
อะไรนะ
คือบอกตาหักเถอะวะ
ก็บอกตาหางสิเหรอบางสันคนแถวนี้สิมักติเนาะ
แถวไหนล่ะฮะ ปะโถ
ไอ้คอยเตะครูจินนะนะมึงนี่นะ มันจะไปจะไปยากกันเลย
เพลงหยังเดี๋ยวนี้
อุ้ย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  เวลามาสั่น
โอ้เข่งขัดแห้งเข่งขัดแห้งว่ะ
ผมไม่เคยกลัวนะทุกคน ผมไม่เคยกลัวนะ ผู้สาว เมียผู้สาวมาพ่อกันวังไงนี่บ่ได้ยานเด้บ่ยานพ่อหน่อยเลย
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ ฮะ
บอกไปซื้อๆบอกออกกล้องไปซื้อๆเลยนี่ไม่ขึ้นเสียงเองเลยนี่
ถามซื่อๆไหม
ที่จริงอยู่บ้านไม่กล้าทำหรอกไม่ใช่เขานะหมายถึงผมเลยไม่กล้าทำหรอก
ใคร เออ
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณ
ซี ทุกคนมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่
แล้วทำไมไม่ไม่อ้อมไปก่อน
อะ
ไม่อ้อมไปก่อน
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะ
มันแปลกกว่าเดิมหมองใดเนี่ย ต้องประกาศเปิดตัวผมแบบที่ผมเปิดตัวคุณ
ตอนนี้เขาเป็นคู่จิ้นกับนุ๊กธนดล ซึ่งไม่ใช่การแสดงครับเขาคบกันจริงๆ